เรามาเรียนกันตอนที่สี่นะคะ สมเด็จพระนเรศวรทรงปรารภเรื่องตีเมืองเขมร คำว่าทรงปรารภ อ่าหมายถึงกล่าวถึง ก็คือตอนที่สมเด็จพระนเรศวรเนี่ยทรงกล่าวถึงเรื่องตีเขมร เรามาดูที่โคลงสี่สุภาพบทแรกนะคะ ปางนั้นนฤเบศเบื้องบูรพาภพแฮ ทิศบูรพาก็คือทิศตะวันออก เพราะฉะนั้นกษัตริย์ทางเบื้องทิศตะวันออกก็คือเมืองอยุธยาหมายถึงสมเด็จพระนเรศวร พระนเรศวร นะคะ มีการเปรียบเทียบบอกว่า ฤทธิ์ของ ฤทธิเดชของพระนเรศวรเนี่ยเหมือนดังพระรามเนี่ยคำว่ารามนะคะ พระรามคือผู้ที่เก่งทางด้านการรบนะคะ ออกอเรน อเรนก็คือข้าศึก คือข้าศึกเนี่ยรับรู้ได้ในทุกสนามรบนะคะ สมรแปลว่าสนามรบ อ่ะที่เราเรียนผ่านมาตอนบทที่พระมหาอุปราชาเนี่ยคิดถึงนางสนม มันจะมีคำว่าคิดถึงสมรนะคะ สมรแปลได้ทั้งนางอันเป็นที่รักแล้วก็หมายถึงสนามรบด้วย ให้นักเรียนดูบริบทรอบๆว่าเขาสื่อความไปทางไหน แล้วก็ให้นักเรียนแปลไปไปทางนั้นนะคะ คราวนี้ทางด้านวรรณศิลป์นักเรียนจะเห็น รั่วรู้ เร่งเร้ารานอ่ะมีการเล่นเสียงสัมผัส อักษรหรือว่าเสียงสัมผัสพยัญชนะเสียงรอเรือนะคะลูก บทต่อมา ภูธรสถิตท้องโรงทานท่านลือ คำว่าภูธรหมายถึงกษัตริย์ ซึ่งกษัตริย์ในที่นี้ก็คือพระนเรศวร พระนเรศวรเนี่ยประทับอยู่ที่โรงทาน โรงทานคือท้องพระโรง อ่ะประทับอยู่ที่ท้องพระโรง เถลิงมุขพิมานมาศแต้ม คำว่ามาศคือทองคำนะคะ ทองคำ เถลิงก็คือขึ้นไปนั่ง ขึ้นไปนั่งบนพระที่นั่งที่ประดับด้วยทองคำอ่ะ พระที่นั่งที่ประดับด้วยทองคำนั่นเอง มนตรีชุลีกรานกราบแน่นเนืองนาอ่ะมนตรี มนตรีคือข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะคะ เหล่าข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เนี่ยก็คอยเข้าเฝ้าก้มกราบอยู่ บัดบดีสวนแย้มก็คือพระองค์เนี่ยก็ทรงยิ้มให้ให้เหล่าข้าราชการแล้วก็พูดจาปราศัยกัน ไต่ถามถึงทุกถ้อยทวยชน อันนี้พูดถึงพระองค์ก็ทรงไต่ถาม ทรงไต่ถามเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของประชาชนนะคะ ต่างกษัตริย์ เอ้ย ขออภัยนักเรียน ข้าราชการก็พากันนำเสนอ เอ่อ เรื่องราวของประชาชนให้พระนเรศวรฟัง พระดัดคดีดลโดยเยี่ยงตรงนี้นะคะ คำว่า คำว่าดัดคดีก็คือพระองค์เนี่ยทรงตัดสินคดีต่างๆด้วยความยุติธรรม โดยเยี่ยงตรงนี้หมายถึงยุติธรรมนะคะลูกยุติธรรม ตัดสินคดีความต่างๆด้วยความยุติธรรม เย็นอุระลือร้าว ราดร้อนห่อนมี คำว่าห่อนที่เราเคยเรียนไปแปลว่าไม่นะคะ ตรงนี้สื่อความว่าประชาชนเนี่ยอยู่ด้วยกันด้วยความร่มเย็น ด้วยความร่มเย็น ไม่มีเรื่องทุกข์ใจ ลาดร้อนห่อนมีก็คือไม่มีเรื่องทุกข์ใจ นฤบดี คำว่านฤบดีในตรงนี้แปลว่ากษัตริย์นะคะ กษัตริย์ในที่นี้ก็คือพระนเรศวรนั่นเองอ่ะ พระนเรศวรนะคะ ทรงปรึกษา ทรงปรึกษาดำรัสก็ปรึกษาการยุทธทางด้านการรบเรื่องการรบ อ่ะ ที่จะซึ่งจากยอกัมพุชแผ่นโพนก็คือที่จะยกกองทัพไปตี ทางด้านกัมพูชา ไปตีเมืองเขมรนั่นเองนะคะ กัมพูชาที่จะยกกองทัพไปตีเมืองเขมร พลบกยกเอาอุดดมโชคชัยนานะคะ คือบอกว่าเนี่ยให้นับวันเลิกยามให้ดี ให้นับ เมื่อแน่ใจแล้วนะคะ เมื่อแน่ใจแล้วก็ให้ยกกองทัพไปในวันที่ได้วันเลิกวันยามนะคะ ต่อมา พลเรือพลรบท้องทางชลา อันนี้พูดถึงจะยกกองทัพเรือไปไปรบด้วย อ่า จะยกกองทัพเรือไปรบด้วย เกณฑ์ คำว่าเกณฑ์นะคะ เกณฑ์แปลว่าบังคับ ไปเกณฑ์คนก็คือไปบังคับคนมานะคะ เกณฑ์ อ่ะ เกณฑ์แต่พลพาราปักใต้ก็คือให้ไปเกณฑ์ทหารเนี่ยมาจากหัวเมืองใต้ ไปตีพุทธไทยทา นีมาศเมืองเฮย ก็คือจะต้องไปตีเมืองพุทธไทยมาศ ตีป่าสักเสร็จให้เร่งล้อมขอมหลวง แล้วก็ไปตีเมืองป่าสัก หลังจากนั้นก็เข้าไปล้อมเมืองกัมพูชา ขอมหลวงก็คือเมืองหลวงของกัมพูชา อ่าต่อมานะคะ พระห่วงแต่ศึกเสี้ยนอัสดง คำว่าอัสดงที่เราเรียนไปตอนแรกคือแปลว่าตกไป เพราะฉะนั้นก็คือพระพระองค์เนี่ยทรงห่วงเรื่องข้าศึกจากพม่าอ่ะห่วงข้าศึกจากพม่า เกงกระรับ คำว่ากระรับคำนี้ ก็คือคำว่ากลับ อ่ะเกรงว่าพม่าเนี่ยจะล่วงล้ำเข้ามาในแผ่นดิน คำว่าล่วล่าแปลว่าล่วงล้ำเข้ามาในแผ่นดินนะคะ คือใครจักคุมคงควรคู่เข็นแฮ คือแล้วใครเนี่ยจะคอยรับศึกในครั้งนี้ อาจประกันกรุงท่าทัพค่อยคืนถึง คือใครเนี่ยจะคอยป้องกันศึกจากพม่า เพื่อที่จะรอให้กองทัพของข้าเนี่ยที่ไปตีเขมรเนี่ยยกกลับมาคืนอยุธยา หน้าต่อไปนะคะ หน้าต่อไปหน้าเก้าสิบเอ็ด และพึงพิเคราะห์พิเคราะห์ผู้ภักดีท่านนา คือพญาจักรีกาดแก้วนะคะ พระนเรศวรก็ทรงพิเคราะห์ดูว่าใครเนี่ยที่มีความจงรักภักดีอ่ะผู้ที่มีความจงรักภักดี ก็คือพญาจักรี พญาจักรี ผู้ที่ผู้ที่มีความเก่งกาจ พระตัดแด่มนตรีอ่ะบอกว่าเนี่ยให้พญาจักรีเนี่ยที่ช่วยป้องกันเมืองนะคะ กูจักไกลกรุงแก้ว เกลือกช้าคาคืน ระหว่างที่ทัพของพระองค์เนี่ยออกไปจากอยุธยานะคะ ให้พญาจักรีเนี่ยช่วยช่วยป้องกันเมือง ถ้าเกิดพม่ายกยกกองทัพมา เยียว คำว่าเยียวอ่ะคำว่าเยียวแปลว่าหาก เยียวพื้นภพแผ่นด้าวตกถไง ถไงนะคะ เป็นคำยืมจาก จากเขมร แปลว่าตะวัน คำว่าถไง แปลว่าตะวัน เป็นคำยืมจากภาษาเขมร ตกถไงก็คือตะวันตกนั่นเอง ตะวันตกก็คือพวกพม่า พวกหงสาวดีนะคะ พูดถึงหาก หากชาวพม่า ยกกองทัพมาให้ร่วมกันปกป้องเมืองให้ดีนะคะ กูจักพันคืนป้องปกล่าแหล่งสยาม อ่ะ ให้ช่วยกัน ถ้าเกิดพวกพม่าเนี่ยมันยกกองทัพมา ให้ช่วยกันปกป้องเมืองนะคะ ให้ร่วมใจกันเนี่ยปกป้องเมืองให้ดี กูจักคืน คือแล้วก็บอกว่าข้าเนี่ยจะ จะรีบยกกองทัพกลับมา เพื่อปกป้องอยุธยา ปกป้องสยามนะคะ สงครามพึงแผกแพ้เสียที คือสงครามที่แพ้พม่า สงครามที่พม่าแพ้ ขอโทษนะคะเรียน สงครามที่พม่าแพ้เนี่ย แตกเมื่อต้นปีไปห่อนช้า คือเพิ่งผ่านไปเมื่อต้นปีไม่นานมานี้ บ่อล้างกระลับมีมาขวบนี้เลย จึงไม่มีทางที่จะ ยกกองทัพมาในปีนี้แน่ มีก็มีก็มีปีหน้าแน่แท้กูทายอ่ะทายว่าปีหน้าเนี่ยพวกพม่าเนี่ยจะต้องยกทัพมาแน่ๆเลยอ่ะอันนี้เป็นการ คาดคะเนนะคะบอกว่าพม่าเนี่ยเพิ่งแพ้เราไปเมื่อปีเมื่อเมื่อต้นปีเพราะฉะนั้นปีนี้ก็คงจะไม่มีกองทัพยกมาแน่ๆถ้าเกิดจะมีก็คงจะเป็นปีหน้า ทั้งหลายสดับถ้อยสดับแปลว่าฟังนะคะสดับแปลว่าฟัง อ่ะพอได้ฟังคำพูดของ พระนเรศวรนะคะ ก็ยังไม่ทันที่จะ กล่าวตอบสนองเอ่อกล่าวตอบสนองยังไม่ทันที่จะรับคำนะคะก็มีทูตอ่ะ บัตรทูตนครการก็คือมีทูตจากกาญจนบุรี มาเข้าเฝ้าพระองค์ อ่ะบทต่อไปนะคะ พระเปรมปราโมทไซ ซึ่งบดินทร์ดานได้สดับเบื้องบอกรงคำว่ารง คำว่ารงแปลว่าการรบ อ่ะคำว่าปราโมทแปลว่าบันเทิง บันเทิงเริงใจประมาณนี้นะคะ อ่านี่พูดถึงเมื่อพระนเรศวรเนี่ยได้ฟังข่าวการรบพระองค์ก็รู้สึกดีใจ พอได้ข่าวจากทูตของกาญจนบุรีว่าเนี่ยพวกพม่าเนี่ยมันยกกองทัพมานะ พระองค์ไม่ได้เกรงกลัวเลย พระองค์กลับรู้สึกดีใจ ทะ ทะเนี่ยอ่าครูเคยบอกว่าทะเนี่ยเหมือนกับเป็นคำสรรพนามแทน ซึ่งทะที่ปรากฏในตรงนี้ก็คือ พระนเรศวรนั่นเอง ทะให้หาองค์น้องเท้า น้องก็คือพระเอกาทศรสอ่ะ พระองค์ก็พระนเรศวรเนี่ยก็แจ้งเรื่องให้พระเอกาทศรสทราบนะคะ แล้วก็เล่าให้ฟังนะคะว่าพม่าเนี่ยจะยกกองทัพมา